ครับวันนี้ผมจะมารีวิวฝักบัวนะครับ ที่ซื้อในเว็บออนไลน์นะครับ ในเว็บ Shopee หรือใน Lazada ก็มีขายนะครับ อันละสิบกว่าบาทนะครับ ก็ผมสั่งมาหลายอันเลยเผื่อมันเสียเผื่อมันพังอะไรเงี้ยก็จะได้มีสำรองเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้องน้ำแล้วนะครับนี่รูละเอียดมากเลยนะครับ ประมาณสามร้อยรูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่ามันละเอียดขนาดไหนมาชมกันเลยครับ นี่นะครับ น้ำละเอียดมากนะครับ เป็นฝอยๆเลยนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ และการใช้ฝักบัวเนี่ย มันทำให้เราประหยัดน้ำได้มากนะครับ เราเคยใช้ขันเนี่ยอาบเนี่ยในอ่างเนี่ยมันก็จะทำให้เราเปลืองน้ำแต่พอเรามาใช้ฝักบัวเนี่ย มันจะทำให้เราประหยัดน้ำได้มากขึ้นครับผม และค่าน้ำเราจะลดลงนะครับ บ้านไหนที่ยังไม่มีฝักบัวผมแนะนำเลยนะครับ ให้ใช้ฝักบัวในการอาบน้ำนะครับ จะทำให้ค่าน้ำของท่าน ประหยัดนะครับ นี่นะครับ ดูได้เลยนะครับ ที่ผมเปิดใช้งานออกมาแล้วก็เอามือรองไว้นะครับ มันนุ่มมากเลยครับผมละอองน้ำที่ออกจากฝักบัวเนี่ยมาสัมผัสกับผิวเราเนี่ยนะครับ ถ้าไว้เจอกันคราวหน้านะครับ มาดูว่าคราวหน้าผมจะรีวิวอะไรต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย